กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับจอห์นพารวยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอ่านเขาไพ่นั่นเองนะครับ เขาไพ่วันนี้นะครับที่ผมจะมาสอนก็คือทั้งเขาไพ่หลักและก็เขาไพ่รองนะครับผม โอเคไม้แรกผมจะใส่ไปที่ player ก่อนนะครับเหตุผลที่ใส่ไปที่ player เพราะอะไรนะครับ เรามาดูเขาไพ่หลักก่อนครับสีน้ำเงินนะครับเขาไพ่รองสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินหมดเลยนะครับเขาไพ่รอง มี3แบบนะครับ ก็คือเขาไพ่ทึบนะครับ แล้วก็เขาไพ่โปร่งนะครับแล้วก็เขาไพ่ไม้ขีดนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่จะมาเราจะมาอ่านเขาไพ่รองนะครับเราต้องอ่านเขาไพ่หลักก่อนนะครับ เราต้องอ่านเขาไพ่หลักก่อนนะครับ โอเคไม้นี้ก็โชคดีนะครับเสมอกันไป นะครับ เราต้องอ่านเขาไพ่หลักให้ได้ก่อนนะครับผมเราค่อยมาดูเขาไพ่รองนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไพ่หลักนะครับผม เกมจะใส่ไปที่น้ำเงินที่เดิมนะครับ เขาไพ่มันบอกมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับเขาไพ่หลักนะครับผม ถึงแม้ว่าเขาไพ่รองเราอ่ะจะบอกสีแบบนี้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเขาไพ่หลักเรามันไม่ได้นะครับ เราก็จะมองอย่างนั้นไม่ได้นะครับเราก็จะไปแทงแบบนั้นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องดูเขาไพ่ด้วยนะครับจังหวะนี้เปิดมาเป็น7แต้มโอเคไม้แรกแล้วครับบวกมา <coughs> ก็ อย่างที่บอกนะครับทุกคนต้องอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ การเลือกห้องเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเราเลือกห้องดีนะครับเราก็จะอ่านเขาไพ่หลักได้ ง่ายนะครับ เลือกห้องที่มันสลับไปสลับมานะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็มาดูนะครับเป็นเขาไพ่นะครับเราก็จะ อ่านได้ง่ายครับจังหวะนี้ผมจะใส่ไปที่แดงครับเพราะว่าอะไรนะครับ น้ำเงินนะครับมันจะ ตัดแดงเสมอนะครับผม เราจะใช้วิธีนี้ควบคู่กับการเดินเงินนะครับ ผิดได้นะครับเราก็ต้องเดินเงินทบไปนะครับจังหวะนี้ วันนี้นะผมจะทบแค่3ไม้นะครับ โอเค เปิดมาเป็น5แต้มนะครับก็บวกไปไม้นี้นะครับ วันนี้ผมจะเดินแค่3ไม้ให้ดูนะครับ ใส่ไปที่ player อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ลุ้นไพ่กัน นะครับจังหวะที่ ทุกคนดูก็ ดูที่เขาไพ่ด้วยนะครับก็เดากันไปว่ามันจะออกอะไรนะครับแล้วก็มาดูที่ผมแทงนะครับ ว่าเป็นไปตามที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปตามที่ทุกคนคิดแสดงว่าทุกคนก็เข้าใจแล้วนะครับ โอเคไม้นี้ก็แพ้ไป นะครับไม่เป็นไร ถ้าออกอย่างนี้นะครับไม้ต่อไปนะครับ เราจะ คนที่ดูจะใส่อะไรครับเพื่อนๆพี่น้องๆจะใส่อะไรครับ จะใส่อะไรกันครับ คิดกันนะครับจะใส่อะไรกันนะครับแล้วดูกันว่าเราใส่ตรงกันหรือเปล่านะครับโอเค อันนี้ผมจะใส่ไปที่น้ำเงินนะครับ ไม้ที่2นะครับการเดินเงิน การเลือกห้องการอ่านเขาไพ่นะครับสามสิ่งนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญนะครับ แนะนำว่า เดินเงินอย่างมีสตินะครับผม โอเคนะครับ บวก8นะครับ บล็อก8นะครับก็บวกกันนะครับ ปกตินะครับ โอเคนะครับแล้วก็ เรามาดูกันนะครับว่าให้ทุกคนลองอ่าน ไพ่นะครับว่าจะออกอะไรนะครับ โอเค จะใส่ไปที่น้ำเงินนะครับเพราะว่า น้ำเงินเนี่ยน่าจะเม็ดที่2ติดกันนะครับ หรือไม่ก็น่าจะไปเป็นตัวปิงปองเลยนะครับน่าจะเป็นสลับ ถ้าไม่ออกน้ำเงินอีกรอบนะครับ โอเคผมว่าแหละ ว่ามันต้องออกแบบนี้นะครับ น่าจะปิงปองสลับ นี้ได้เล่นนะครับนี้สนุกนะครับ นี้สนุกนะครับผมใส่ไปที่น้ำเงินอีก ผมจะใส่ไปที่น้ำเงินอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะสลับหรือเปล่า มันจะสลับให้ผมไหม นี่ครับดูที่เขาไพ่หลักนะครับ สลับให้หน่อย ก็ทุกคนดูนะดูเขาไพ่ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับแล้วก็ คิดกันไปว่าผมจะใส่อะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะต้องเป็นเขาไพ่ที่ สลับนะครับเป็นปิงปองนั่นเองนะครับ ไม่มีตัด2ตัด1นะครับไม่มี ก็ ไม้นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำเงินนะครับ ดูจากเขาไพ่นะครับแต่ถ้า ผิดล่ะ ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเดินเงินแบบมีสตินะครับผมจะเดินเงินไปที่3ไม้นะครับเอากำไรแค่100 บาทนะครับ ก็คือ การเล่นนะครับการเล่นบาคาร่า สิ่งที่เราจะเอาชนะได้เยอะที่สุดก็คือ เราต้องมีสตินะครับตั้งนะครับเป้าหมายของตัวเองนะครับผม ก็เล่นนะครับพอได้เป้าหมายปุ๊บก็ เลิกนะครับผมก็เลิกเลยนะครับ ก็ไม้นี้ก็แพ้ไปไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แก้ตัวนะครับ โอ้ <coughs> ผมขอวัดใจหน่อย ใส่วิธีแดงนะครับ โอเคเขาไพ่มันบอกว่า สลับนะครับ ไม้ต่อไปอาจจะเป็นน้ำเงินก็ได้นะครับแต่ผมขอวัดใจนะครับใส่ไปที่แดงนะครับ <coughs> ความจริงเราต้องใส่ไปที่น้ำเงินนะครับถ้าเป็นเขาไพ่แบบนี้ โอเคเปิดมาเรามีได้ลุ้นอยู่นะเขา6แต้มนะครับ ของเราล่ะโอ้โห ผมพลาดแล้วว่าต้องไปน้ำเงินนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีให้แก้ตัวอีกหนึ่งไม้นะครับอย่างที่บอกนะครับ แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับ ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับ ไม้สุดท้ายนะครับ การเล่นนะครับเราต้องมี ความมั่นใจด้วยนะครับในการเล่น มั่นใจสีไหนก็แทงไปเลยครับ พอเราอ่านเขาไพ่เป็นแล้วปุ๊บเราจะ มองออกมองง่ายนะครับ ว่าต่อไปเนี่ยมันจะออกอะไรโอเคเปิดเป็นที่9นะครับโอเคป๊อก9นะครับ กินนะครับไม้นี้กินนะครับก็ เข้าไม้สุดท้ายพอดีนะครับผมก็ไม่เป็นไร นี่ครับให้ทุกคนนะครับ ดูแล้วครับแล้วก็ลองเอาไป ทำตามนะครับ ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ ตัดมาอย่างนี้ก็น่าจะเป็นที่แดงต่อนะไม้ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นแดงนะครับ โอเคผมจะตั้งเป้านะครับให้มันไปถึงที่ 4,000 นะครับแล้วผมก็จะจบคลิปนะครับ โอเคเรามาลุ้นไพ่กันนะครับ โอเคเปิดมาเป็นที่8แต้มก่อนไหมป๊อก8ไหม เสมอ เสมอนะครับ ใส่ไปที่แดงใหม่อีกรอบหนึ่ง เล่นให้ดูไปเลยนะครับ ตั้งเป้าให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ เลิกให้ทุกคนดูด้วยนะครับเราจะเอากำไรเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่เรานะครับพอได้ปุ๊บนะครับสมควรที่จะเลิกนะครับ โอเคใส่ไปที่แดงนะ ลุ้นไพ่กันนะครับ โอเคเปิดมาเป็นที่5ป๊อก9ครับกินครับ ไม้นี้ก็กินนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับการอ่านเขาไพ่นะครับผมเขาไพ่ รองนะครับก็จะเป็นเขาไพ่ ทึบเขาไพ่โป่งแล้วเขาไพ่ไม่ขีดนะครับหรือว่าที่หลายๆคนเขาเรียกว่าเขาไพ่สามเกลอนั่นเองนะครับผม การอ่านเขาไพ่พวกนี้นะครับ ก็ต้องดูเขาไพ่หลักด้วยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ดูเขาไพ่หลักก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูเขาไพ่รองนะครับ ผมจะดูเขาไพ่หลักเสมอนะครับ ตัดสินใจที่เขาไพ่หลักนะครับ ไม่ใช่เขาไพ่รองนะครับ แต่ดู บางครั้งเนี่ยมันก็ เราก็มองไม่ออกนะครับ ผมก็มาดูที่เขาไพ่รองนะครับ แล้วก็แทง ก็บล็อก8นะครับ ก็ใกล้นะครับ ใกล้ 4,000 แล้วนะครับ ที่ผม ตั้งไว้นะครับ ก็ขาดอีกแค่ 300 นะครับ โอเค ไม้ต่อไปผมจะใส่ไปที่น้ำเงินเนี่ยผมว่า2ตัด2นะครับ น่าจะ2ตัด2นะครับ เพราะว่าแดงเนี่ยมันไม่เคย ลงไป 3 เม็ดเลยนะครับ ดูจากเขาไพ่หลักนะครับ ดูครับ แดงไม่เคยลงไปที่ช่องที่3เลยนะครับ มาแค่2นะครับ ต่อไปนะ ความเป็นไปได้เนี่ยมันน่าจะต้องเป็นน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นน้ำเงินล่ะ ก็ถ้าไม่เป็นน้ำเงินนะครับ ถ้าแดงลงมาอีกเม็ดนึงเนี่ย ผมย้ายฟากเลยนะ ผมจะใส่ไปที่แดงเลยนะครับ เพราะว่าแดงเนี่ยมันไม่เคยลงมานะครับ มันไม่เคยลงมาเลยนะครับ แต่คราวนี้มันลงมานะครับ แสดงว่าเขาไพ่มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ว่ามันจะลงมาอีกเม็ดหนึ่งนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้เลยว่ามันจะลงมาอีกเม็ดหนึ่งผมจะใส่ไปที่แดงนะครับ ถ้าไม้นี้เข้านะครับ ก็จะเป็น 4,000 นะครับ ถ้าไม้นี้เข้านะครับ ก็จะเป็น 4,000 นะครับ ดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ การอ่านเขาไพ่ของผมนะครับ จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ต้องดูนะครับ โอเค ให้ลุ้นไพ่กันนะครับ เปิดมาเป็นที่5โอเคครับ จั่วดีครับ จั่วดีครับ ได้กำไรแล้วนะครับ พอนะครับ เลิกนะครับ ก็อย่างไงนะครับ ใครที่ ไม่รู้หรือว่าอ่านไม่เป็นก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ กับเทคนิคนี้นะครับ ส่วน ใครที่สนใจนะครับ หรือว่า อยากที่จะมา เล่นกับผมนะครับ ก็แอดไปที่วินบาคาร่าได้เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปเจอกัน